สะดุ้งนะครับเนาะเทียนแหเทียนแพร่ ขอให้พี่น้องกัน
กระโห่พี่น้องกระโห่อุ้ย
ของปักตั้ง
อุ้ยโอ้ มาได้ยังไงครับพี่น้องกระโห่เอ
ถ้าเป็นมาเล่นนะครับ
้ย สามสี่โล
ขอเชิญนะครับโอ้ นวลจันทร์ใหญ่ แค่คือสิบท่านเป็นดอกแปดโลหาวันนี้ของพ่อสูแล้ว หาโลฟรีที่นั่นพอเพ่งจะตกรอบแล้วครับ
ค่ะถ้าเจ้าบ่ยอมว่าหน้าตา
หกกิโลสี่ครับ
โอ้ถ่ายมาท่านพี่น้องอยู่ไกลๆ
ทีมงานนครพนมครับ
ถ่ายมาท่าน
แม่นบ่
ดีมีแห้งจ้าผู้
นครพนมเนาะ
โควิด
หกโลสี่กี่โจ้เข้ามาแล้วเด้อ
ดีกว่าให้ลูกมาหอด
นครพนม นครพนม เป็นนครหากิโลเจ็ดจ้า นครพนมหกกิโลสี่ก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่า สองกับสามหาร้อยทั้งคู่
ปลาตองไก่ครับพี่น้อง
ถ้าได้ไหมครับถ้าผมมีคนขึ้นมาแซง
เอานี่ได้สองตัว
นะครับหมายความว่า มันอีกอยู่อำนวยดี
สองตัวสองตัว
หากผมเป็นคนพูดที่เหนือที่สนุกกันครับที่วันนี้เส้นอุโมงค์เก่านะครับเนาะท่านถึงมาซอย
แต่ว่าตัวตองไก่ตัวใหญ่ โอ้ ก็ประมาณโลกว่า
แต่สิ่งที่ดีที่มีต่อกันครับวันนี้กะ วางผู้จัด นี่นะพ่อ
หยุดแล้วพี่น้องหยุดแล้วรอจังหวะนะครับปลาต่ำ ยกเลิกยกเลยบ่ได้ต้องรอให้มันติดเอียงก่อนพะนะว่า
อายุหลายอายุหลงผัวของของเด้อ แต่พ่อผัวเพื่อนไม่เป็นแนวเนี่ย
ยุดยัดยุดยัด โอ้ปลายังยังอยู่พี่น้องมัน นึกว่ามันมันจะห่างแล้วมันก็ห่างอยู่แต่ว่ามัน
น้องหมอเด้อหอยก็ได้หลายเด้อผมมา
เพิ่นได้เรื่อยๆครับ มันอาจจะมาทางเหีย มาเข้าสะดุ้ง เบิ่งว่ามันสิเพิ่นเราสิได้ปลาหยัง
บักลาอันที่ยังหวนตำบลไหนเอาปลามาปั่นกันสักวันเลยจึงหนีเมีย
บ่ทันอย่างยกพะนะว่า เอา
เห็นว่าไอ้ก็มีปากอยู่คือกันเด้
ยกบ่ยกยกโอ้ทันบ่ ยังบ่ เหลือไหม ยังอยู่ แต่ว่าอาจจะบ่ตัวใหญ่ จังได โอ้ ของตัวไข่อยู่พี่น้อง ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ ประมาณโลกว่า สองโล
ยัง บ่แซงหรอกครับแต่มันแซงแล้วก็เขามาที่สามคือเก่า
ผลงาน
ผมก็เลยอ่าน สอดมาเราต้องได้ค่าน้ำมันเมียหาลอยแน่นอน หลัก แค่หาลูกไปวางเงินพันหนึ่งหาลอยวิรยุทธ์สัตว์สปายมันไปซี่กวดแล้ว
งานแหฟัง แหฟัง
กวดอีกสองกวดกิสิมาตามหลังกิสิหักลงไปเรื่อยๆ เขียวมึงสิหักแล้วว่าสันเป็นว่า
หมานอยู่เด้ว่าเขาฟัง
ไม่ใช่ว่าพอกันไปบุญมาโทรมาหาบอกเมียบ้านดวนพนะ
<laughs> เอาไปเอามากับหมานอยู่ ไปแปง
ง่วงออกลูก
เกี่ยวทั้งนอกกันบ่ โอ้เกี่ยวข้างนอกพี่น้อง ลงลงจากตังเลย เออเดี๋ยวมันสิบ่ได้เนาะ ใครดอกอยู่ไกลๆฟัง น้ำบ่ลึก
แต่เดี๋ยวนี้พยากรณ์อากาศบ้านวันนี้ฝนที่ตกหนักเมื่อตอนเที่ยงอยู่ครับอยู่อิสราเอล บ่เป็นประเทศไทยดอกตี อ้าววันนี้ทองคู่บอกน้องคือต้องได้กินข้าวกันเนาะ ยาวกันไปพี่น้อง เอา
รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็สิประมาณพอหาโลบ่ครับ สี่โล โอ้ปลา ขายครับนี่พวก เออปลาในตัวนี้ไหม แต่ขายจักโลแล้ว สองตัว ปลาไม่ใส่เดียวกันส่วนมาก ได้ขายเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าได้ขาย โอ้สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว
ประกาศด้วยครับไม่ได้ปนินนะครับหนาของเมื่อการต้องการซื้อปนินอย่างแรง เอาแบบขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะครับเออ ปนิน
เอาถุงเอาถุงนี่ครับไม่เห็นตัวปลาปลาปลาในเนี่ย ถึง อันนี้เอาจากถุงนี่ไหม เอาออกจากถุงนี่ครับเอาจากถุงสั่งเนี่ย เออโอ้ปลาโดใหญ่ครับ ปลาโดใหญ่ ปลาโดใหญ่ปลาโดใหญ่
ปลาโดนี่ยวงเก้า
แปดโล แปดโลหนึ่งขีด แปดโลหนึ่งขีด ปลาโดมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาโดมาอีกแล้ว มาสั่ง สั่งนี่เลยสั่งนี่ นี่แหละตัวคนที่ขายเนี่ยตัวคนที่ขายเนี่ย เจ็ดโลพอดี เจ็ดโลพอดี ขายขายคนที่ขาย โอ้อันนี้ก็โดอีก สี่โลกว่า สี่โลกว่า
สามร้อยห้าสิบนั่นเอาเลยครับนี่
อาปลาใหญ่เอาขึ้นมาสั่งเด้อพี่น้องเหลือเวลาอีกอยู่ประมาณเอาตัดเที่ยงคือตัดสามโมงห้าโมงครึ่ง
เออเดี๋ยว
ห้าโมงครึ่งบ่ เที่ยงบ่ อีกชั่วโมงหนึ่งเด้อยังรอเวลาอยู่
ผลงานแหแพ ขึ้นมาแล้ว แหแพครับแหแพ
ครับ ปาด
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ห้าร้อย
ไป
หลาย
ตามไปกิน มันจ้า โอ้ยผมไปแล้วมันจ้า
วันนี้ตัวเดียว
ไปนี่ตัวเดียวเอาไปหนึ่งให้ลูกซะ
เห็นอยู่สะดุ้งทั้งพุ่นเด้อไปหาเขาเจ้าถ่าถ่าเขาเจ้าขึ้นมาได้สะดุ้งทั้งพุ่นละ สะดุ้งทั้งพุ่นละ โอ้ปลาจีนสิมาเป็นหมู่วะนี่ ได้ปลาจีน
ตาย เบียร์มาอีกแล้ว
มาขอนทางแล้วพี่น้องว่าว่าสิกลับ
แล้วมาสมกับชีวิตมันดอก
ก็มาพี่น้องมาเบิ่งทางตะวันตกของหนอง ครับ ที่เอาให้เบิ่งนะพี่น้องผลงานของแหแพก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง สะดุ้งเพิ่นก็คือสิมานอยู่ดอกส่วนหลายครับส่วนหลายก็สิมานอยู่ครับสะดุ้งแพ สะดุ้งสะดุ้งโต๊ะครับ สะดุ้งแพสะดุ้งโต๊ะครับสะดุ้งแอบเบลแอบเบลมีอันเดียวครับของ อ่า เซียนชัยยศ
บางในบ้านนกไปซอยกันก่อนนะครับเนาะแมตช์นั้นแมตช์นี้ ถ้าไปซอยกันแล้วการกีฬาประเภทนี้ภาคอีสานที่จะเกิดขึ้น ระหว่างเส้นแหกับผู้จัดการตลาด เมื่อเงินมีหนองหนึ่งมือมีหนองหนึ่งไปสักก่อนจะพาเอาเพื่อไปแชร์ไปบางเงิน ไปซอยกันสักก่อนนะครับไม่ได้เรียกน้อง
ปลาจีนพี่น้องปลาจีน บังพอดี แหฟัง ปลาจีนกับปลาตะเพียนครับ
กินเพื่อนเห็นไหม หนาเพื่อนแล้วที่แจกเบียร์วันนี้เนี่ย อาปกติกินไม่เป็นไรกินแม่นั้นคนกันที่นี่แหละ คนเรียกเหมือนสวนกันเนี่ยครับ
ช่วงนี้น้ำลึกครับ
อ๋อตัวตัวแม่ โซ่กันเห็นอ่ะ อีแม่ไทยใส่ได้ว่าน้าเนาะเสื้อสีเขียว แต่ไม่ได้สี่สิบนาทีครับสำหรับรางวัลฝากตัวใหญ่นะครับ
ปลาจีนปลาตะเพียน บาทเดียวได้สามขึ้นมันนะครับ <laughs> อย่าฟัง แต่ว่าไม่กันเนี่ย ไม่กันหลาย อันนั้นก็ปลาจีนใช่ไหม อันนั้นก็ปลาจีน ผลงานแหฟัง ผลงานแหฟัง
แต่ไม่ได้สิบห้านาทีครับสำหรับรางวัลฝากตัวใหญ่นะครับนะ